หลายคนคงรู้จักพุทธอุทยานนครสวรรค์ในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่วันนี้ผมจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งก็คือธรรมชาติรอบๆที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ซ่อนอยู่ ก็คือวันนี้ตั้งใจว่าจะเข้าอุทยานนกน้ำ แต่เพราะว่าบ่ายสองกว่าแล้วแถมมีวี่แววว่าฝนจะตกเลยเปลี่ยนเส้นทางลองมาเส้นทางที่เคยใช้ลัดไปแทน เห็นว่ามีทางเล็กๆให้ขับรถเข้าไปได้ก็เลยเดินสำรวจปักหลักถ่ายนกอยู่ตรงนี้กว่า สาม ชั่วโมง และก็ได้นกเหล่านี้มาครับ กระเต็นอกขาวนกยอดฮิตตามบึงเพราะหาปลาหาปูหาอะไรกินในบึงนี่แหละ แต่วันนี้กลับเห็นแค่นิ่งๆเกาะเหมือนจะอิ่มแล้วหรือไม่ก็ชื่นชมธรรมชาติเหมือนเรา กระเต็นปากหลักมักเจอที่บึงบรเพชรหรือแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ก็นั่นแหละพอเปลี่ยนสถานที่มันก็เลยสนุกตรงที่แต่ละพื้นที่ให้ฟีลต่างกัน ซึ่งวันนี้มีช็อตเด็ดก็คือโดนกระเต็นใหญ่ไล่แต่ถ่ายไม่ทัน เพราะยังไม่ถนัดถ่ายนกบินก็เลยอดได้ภาพเลย กระเต็นใหญ่นี่แหละพระเอกของบึงปากใหญ่สีสดสวยเหมือนการ์ตูน แต่ก็จะเข้าใกล้ยากมากเพราะมันระวังตัวสุดๆ ก็ถ่ายได้แบบไกลๆแบบนี้ อีวาฟตั๊กแตนชื่อแปลกตัวก็นิสัยแปลกเหมือนกัน มีเรื่องเล่าว่ามันชอบฝากไข่ในรังนกชนิดอื่นให้ช่วยเลี้ยง เหมือนกาเหว่าเลยในพุทธอุทยานก็มีเยอะทีเดียว กระเต็นน้อยธรรมดาวันนี้เห็นด้วยแต่ว่าถ่ายไม่ได้ก็เลยเอาภาพจากสต็อกมาให้ดู ไว้รอบหน้าถ้าได้ไปจะตามถ่ายมาให้ได้เลย กระติ๊ดสีอิฐกดถ่ายได้แค่แชะเดียวแล้วก็บินหายไปเลย ก็เลยได้ฟุตเทจสั้นๆแบบนี้ ดาวดินทุ่งใหญ่ตัวนี้ก็คือนกอพยพนะ บินมาไกลจากมองโกเลียไซบีเรียตะวันออก หรือว่าทางแถบทางเหนือนู่นอะทางจีนทางอะไรอย่างเงี้ย หลายพันกิโลเลยนะเพื่อหนีหนาวมาพักที่ไทย การเจอมันก็เหมือนสัญญาณว่าฤดูหนาวเริ่มแล้วนะ เนี่ยสามชั่วโมงคือได้มาเท่านี้ จริงๆมันมีนกอีกหลากหลายชนิด แต่มันเป็นนกพื้นฐานกับบางชนิดแยกไม่ได้ เพราะยังเป็นนักดูนกมือใหม่อยู่ ยังไม่ค่อยรู้จักนกนะ แล้วก็ยังถ่ายไม่ทันด้วย ที่เห็นก็คือบางส่วนที่มันอยู่จริงๆในบริเวณนี้ ทำให้รู้ว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ปฏิบัติธรรม หรือมีแค่องค์พระใหญ่ๆ แต่ก็ยังเป็นบ้านของนกนานาชนิดธรรมชาติรอบตัวเรายังมีเรื่องราวให้เราได้สำรวจแล้วก็พบเจออยู่เสมอ ครั้งหน้าเจออะไร เดี๋ยวเจอก็ถ่ายมาเล่าให้ฟังอีกครับ